กลับมาอีกครั้งกับเมาส์ระดับตำนานครับ ในครั้งนี้มาพร้อมขนาดที่เล็กลง มีความแม่นยำสูงขึ้นและที่สำคัญไม่มีวันเบิ้ล มีความทนทานมากขึ้นครับ พูดแบบนี้หลายๆคนคงงงว่ามันคืออะไร แต่มันก็คือเมาส์ DeathAdder V ทู MNI นั่นเองครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ นี่ฮะ DeathAdder V ทู MNI เมาส์เล่นเกมนะครับ ชื่อเสียงเรียงนามระดับตำนานกันเลยนะฮะ นานจริงๆนะ ถ้าพูดถึงเมาส์เล่นเกมเนี่ย ที่ดังที่สุดในโลก หลายๆคนต้องเคยได้ยินเจ้า RAZER DeathAdder กันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ แล้วในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ADBIG ก็ได้รีวิวเจ้า DeathAdder V ทู กันไปแล้วเนาะ ซึ่งอัปเกรดในส่วนของตัว Switch เป็น Optical Switch นะครับ แล้วซึ่งอัปเกรดในหลายๆส่วนให้มีความน่าใช้มากยิ่งขึ้นครับ และในวันนี้ครับกลางปี สองพันยี่สิบ ครับ เขาก็ได้พัฒนาเจ้า RAZER DeathAdder อีกครั้งหนึ่ง ให้มีความน่าใช้ยิ่งกว่าเดิมอีกครับ เจ้านี่คือตัว V ทู ที่ย่อส่วนลงมาครับ โดยตัวกล่องของเมาส์ครับมาในไซส์เล็กนะครับ ราคาของตัวเมาส์จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาพร้อมการรับประกัน สอง ปีนะครับ รับประกัน สอง ปีหายห่วงเรื่องความทนทานได้เลยนะครับ แกะกล่องก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูที่หน้ากล่องก่อนนะฮะ ก็จะมีในส่วนของตัวฟีเจอร์นะครับ อย่างตัว อาร์ จี บี และที่สำคัญนะครับ เจ้านี่เป็น Optical Switch สีม่วงนะฮะ เรื่องของการเบิ้ลนี่หายห่วงเลยฮะ เพราะ Optical Switch เนี่ยไม่มีวันเบิ้ลแน่นอน เพราะใช้แสงในการรับคำสั่งนะครับ ไม่เบิ้ล แต่ถ้าพังก็คือพังเลย เอาไปเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ให้ได้เลยนะครับ ตอนนี้รับประกันโดย Synnex นั่นเองนะครับ ด้านนี้จะเป็นขนาดของตัวเมาส์ที่เขาระบุเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะ เปรียบเทียบกันกับตัว V ทู ที่เป็นตัว V ทู ธรรมดากับ V ทู ที่เป็นตัว V ทู mini อ่ะ แกะกล่องออกมากันนะครับ นี่เลย ชึบ เฮ้ยมีอะไรด้วยเนี่ยซ่อนอยู่ข้างใน นี่ฮะก็จะเป็นตัวกล่องนะครับเป็นตัวคู่มือนะฮะ เฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนใน Razer ตัวนี้ฮะมีแถมมาให้ด้วยครับเป็นตัวกลิบนะครับกลิบด้านข้างของตัวเมาส์เอาไว้ให้แปะเพื่อเพิ่มความหนืดเวลาสัมผัสได้เอ้ยแถมมาให้ด้วยว่ะหรือว่าตัวเมาส์เขาไม่แปะมาให้เนาะ แบบนี้นะฮะตัวที่เป็นตัวยางรองอะเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวสติกเกอร์นะครับซึ่งถ้าเป็นตัว วี ทู ธรรมดาก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นตัว chroma มาให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ฮะตัวเมาส์ครับผม อยู่ในกล่องนี้แล้ว นี่ฮะ น่าตื่นเต้นทีเดียวกล่องก็เป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับแบบนี้ตัวเมาส์โอ้ โอ้โห เมาส์เล็กน่ารักกระทัดรัดมากนะครับออกแบบ ergonomic เนาะจับมือขวาเป็นหลักนะครับเมาส์ตัวนี้ทาง Razer นะครับเขาเคลมมาเลยนะว่าเหมาะสำหรับคนที่ถนัดขวาและไซส์มือนะครับอยู่ในขนาดเล็กถึงระดับกลางผมมีชาร์ตให้ดูตรงนี้เป็นกราฟให้ดูเนาะที่ Razer เขาระบุมานะครับตัวคลิกครับเดี๋ยวฟังเสียงคลิกกัน Optical Switch ได้ข่าวว่าตัวนี้ลั่นไวและเป็นสวิตช์เดียวกับตัว Viper ดังนั้นเรื่องของความเร็วของตัวเมาส์หายห่วงครับวัสดุของตัวเมาส์ เป็นพลาสติกคุณภาพดีนะครับเป็นแบบด้านสีดำ ดูดีนะ Scroll Wheel นะครับตรงนี้นะครับปรับ ดี พี ไอ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้ Razer นั่นเองนะฮะด้านล่างครับ Feet Mouse พี ที เอฟ อี นะครับนี่หนึ่งจุด สองจุดและสามจุดขนาดใหญ่ทำให้เมาส์เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นเซ็นเซอร์ Optical แบบ แปดพันห้าร้อย ดี พี ไอ สามารถปรับจูนได้อิสระผ่านตัว Synapse สาม กันเลยนะครับตัวเมาส์กระทัดรัดดีนะเวลาจับเมาส์ก็จะประมาณนี้ฮะ ผมว่าไซส์ของมันนะฮะก็เหมาะสำหรับชาวเอเชียอย่างเรานะครับเพราะความสูงของเรามาตรฐานก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบมือของเราก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ยาวมากนักแต่มือนะฮะไม่ใช่อย่างอื่นนะเนี่ยก็จะจับได้พอดีนะครับถนัดอยู่นะ เออแต่ว่าแนะนำนะถ้าคนจะซื้อนะครับให้ไปลองก่อนนะครับเพราะไม่แน่เหมือนกันบางคนอาจจะถนัดบางคนอาจจะไม่ถนัดบางคนอาจจะชอบตัว DeathAdder ตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเนี่ยฮะนอกเหนือจากตัวดีไซน์ของเขาแล้วนะฮะที่เป็นแบบนี้แล้วด้านข้างครับผมมีตัว back and forward มาให้แบบนี้นะฮะ back and forward ก็คือเอาไว้ assign เวลาเข้าเว็บไซต์หรือจะ assign เป็นปุ่มลัดต่างๆเวลาเล่นเกมหรือทำงานต่างๆก็ได้นะครับโดยตัวเมาส์ตัวนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกปุ่มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกปุ่มซึ่งทั้งหกปุ่มนะครับก็สามารถที่จะตั้งค่าคำสั่งต่างๆผ่านโปรแกรม Synapse สาม ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัว onboard memory ด้วยหมายความว่า มันจะจำค่าเลยโดยที่เราไปเสียบเครื่องอื่นไม่ต้องตั้งค่าซ้ำนะครับ จะจำค่าในตัวเลยเนาะถือว่าน่าสนใจทีเดียวผมชอบนะ เมาส์เล็กๆ แบบนี้ก็ได้ลองจับมาหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Glorious รวมถึง Razer ที่เป็นทั้ง Viper Mini นะครับ Glorious Model O นะครับที่เป็น O minus นะฮะก็ไซส์เล็กใช้ได้น้ำหนักถ้าเทียบกันนะครับผมถือว่าเจ้า DeathAdder ค่อนข้างเบาและมีขนาดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับอ้อลืมพูดถึงไปในส่วนนี้ไม่ได้เลยนะครับก็คือตัวสายที่มีชื่อว่า Speed Flex นะครับสายตัวนี้เป็น Speed Flex ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Speed Flex ตัวเดิมนะฮะก็คือจะเป็นสายที่เป็นผ้าทอแบบนี้นะครับจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะไม่ค่อยมีแรงตึงสะท้อนกลับเท่าไหร่นะครับเวลาเล่นเกมนะข้อดีของมันก็คือมันจะไม่ต้านเราอะเนี่ยเราสามารถที่จะกว้านมือได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วสายตัวนี้มันก็จะลดการพันกันด้วยนะครับรวมไปถึงก็จะมีในเรื่องของความทนทานและการเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี นะฮะตามสไตล์ของ Razer แบบนี้เลยหัวต่อก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือเขียนว่า Razer อยู่แบบนี้นะครับตัวสายความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับเมตรแรกไม่เป็นไรเมตรต่อไปไฟไหม้จีวรไม่ใช่นะฮะไม่ใช่หลวงปู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปใช้งานจริงนะครับแล้วลองปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ดูความเป็น อาร์ จี บี ของมันแล้วตอนเล่นจริงเนี่ยออกสู่สมรภูมิเนี่ยจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ Synapse สาม ลงปั๊บเจอปุ๊บนะครับ RAZER DEATHADDER V ทู MNI นะครับตรงนี้นะฮะซึ่งสามารถที่จะเข้าไปปรับต่างๆได้เยอะแยะเลยในการตั้งค่านะครับในตัวซอฟต์แวร์เนาะก็ตั้งแต่ตัว Customize นะครับตัวนี้ก็จะปรับปุ่มต่างๆที่คลิกได้ทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันนะฮะแบบนี้เลยนี่เราอยากจะ assign อะไรก็ตามใจเรานะครับเซฟในโปรไฟล์ตรงนี้ก็ได้เข้ากับตัว Memory ด้านไหนได้เลยนะครับรวมไปถึงนะฮะต่อมาเป็นโหมด Performance นะครับเป็นตัวความเร็วของตัวเมาส์นะครับซึ่งได้สูงสุดถึงระดับ แปดพันห้าร้อย ดี พี ไอ นะครับแล้วก็จะเป็นตัว polling rate นะครับสูงสุดถึงระดับ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็จะตั้งค่าเป็น step ได้ทั้งหมด ห้า pattern นะครับเซฟได้ในโปรไฟล์ด้วยเช่นกันในส่วนของแสงไฟนะครับ ตัว Chroma ปรับแบบ Quick Effect ก็ได้หรือ Advanced Effect ก็ได้นะครับต่อมานะครับในส่วนของแสงไฟนี่ฮะความสว่างได้ถึงระดับร้อยนะครับเราเอาสักห้าสิบแล้วกัน อันนี้คือห้าสิบ นะฮะ นี่อันนี้คือศูนย์นะฮะสมมติอยากจะได้สักสิบแล้วกันไม่อยากสว่างมากอ่านี่ก็จะมาจางๆนะครับแต่ถ้าปรับเป็นร้อยนี่เลยสว่างจ้าซะเหลือเกินนะฮะ รวมไปถึงสีครับเอาแบบสีที่นิยมใช้กันก็จะเป็น static นี่แบบนี้สีค้างไว้นะฮะหรือจะเป็นนี่เลยเป็นสี อาร์ จี บี นะครับปรับวนไป แบบนี้ก็คือสวยงามมากนะครับ มีการ calibrate ตัวเมาส์นะครับให้เข้ากับตัวพื้นผิวที่ add เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์ speed แผ่นรองเมาส์แบบ control หรือว่าจะเป็นตัวโต๊ะเปล่าๆก็ทำได้นะครับ เรียกว่าซอฟต์แวร์ทำได้หลากหลายทีเดียวครับ feeling ในการเล่นนะครับตัว DeathAdder V ทู Mini นะครับ โอ้โห ไวมากฮะ กว้านเมาส์ได้แบบอิสระสุดๆ เนี่ย เฟี้ยวมากนะครับ แล้วตัวเมาส์เองก็เป็นเมาส์ที่ค่อนข้างขนาดเล็กนะครับสำหรับตัวผมนะที่ชอบเมาส์เล็กอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเป็นเมาส์ที่แม่นยำแล้วก็คลิกไวนะฮะเล่นเกมที่ผมโปรดอย่างตอนนี้เนี่ยก็คือตัว ซี โอ ดี นะครับ Warzone ได้เป็นอย่างดีเลยนะ เนี่ยโหคลิกซ้ายคลิกขวานี่เสียงลั่นแล้วก็คลิกได้มันทีเดียวนะครับ ลั่นได้ค่อนข้างที่จะไวทีเดียวนะฮะเรียกว่า ไม่แพ้ตัว Viper เลยนะครับ แต่มันจะมีความรู้สึกอยู่นิดนึงนะฮะตรงที่ขอบด้านข้าง กับตัว shape ของมันเนี่ย ด้านซ้ายด้านขวานะครับ มันจะเป็น shape ที่ค่อนข้างเว้านะอาจจะยังไม่ค่อยชิน แล้วรู้สึกว่าความเว้าของมันเนี่ยค่อนข้างเว้าเยอะ ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ หรือจะเอาตัวที่แถมมานะครับ เป็นตัวกันลื่นมาแปะด้านนี้หรือด้านนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ก็จะทำให้มันหนาขึ้นแล้วก็จับได้ถนัดมือมากขึ้น อันนี้ผมยังไม่ได้ติดตัวแถบกันลื่นเนาะ รวมถึงด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟที่เป็น อาร์ จี บี มีจุดเดียวนะฮะ เป็นโลโก้ตรงนี้ ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ผ่าน Synapse แล้วก็ปรับ ดี พี ไอ ได้ผ่านปุ่มตรงกลางนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่น ดูกันไปสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็แม่นยำอยู่พอสมควรทีเดียว เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบฉาบฉวยเนาะ คลิกลั่นได้ไวมากฮะ เมาส์เนี่ยไม่เบิ้ลแน่นอนแต่นิ้วเนี่ยฮะจะล็อกซะก่อน RAZER DEATHADDER V ทู MNI นะครับ ผมชอบนะ จริงๆนะ จากการที่ได้ลองใช้เนี่ย โอ้โห ไม่แพ้ Glorious ไม่แพ้ตัว Viper เลยนะครับ แถมถ้าคนถนัดขวานะครับ เข้ามือน่าดูเลยแหละ ตัวนี้ครับผมบอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมแนว First Person MOBA อะไรแบบนี้ที่ใช้การเคลื่อนที่ของเมาส์ค่อนข้างไว การสะบัดไวนะครับ เพราะ character ของเมาส์คือมีน้ำหนักเบานะครับ เราสามารถตั้ง ดี พี ไอ ต่ำๆ แล้วเรากว้านเมาส์ด้วยความที่น้ำหนักเบาเนี่ยกว้านเมาส์ได้ไวขึ้นทำให้มีความแม่นยำสูง และทำให้มีความแม่นยำในการเล่นเกมที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเมาส์ไซส์เล็กแบบนี้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยสัมผัสเมาส์ที่เป็นไซส์ปกติไซส์ใหญ่ๆมาก่อนนะ อาจจะใช้งานเมาส์เล็กต้องปรับตัวเยอะนิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วผมว่าก็ต้องไปลองเองแหละเนาะก็พูดยากเหมือนกันนะครับ เพราะแต่ละคนก็มีสรีระนะครับ มีการจดจำกล้ามเนื้อ muscle ในการใช้เมาส์ที่แตกต่างกันนะต้องไปลองดูกันเอง แต่ถ้าอยากจะได้เมาส์เบาๆ เล็กๆ แม่นยำนะครับ แล้วเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างตัว Optical Switch นะครับ ตัว RAZER DEATHADDER V ทู MNI ถือว่าตอบโจทย์และเป็นทางเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นใครสนใจ จัดหากันได้เลยที่ร้านค้า gaming gear ชั้นนำตัวนี้ประกัน สอง ปีตอนนี้เป็น Synnex นะครับที่ดูแลหลังการขายให้เนาะฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้าเมาส์นวัตกรรมใหม่ตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่ายงูเขียว Razer นั่นเองครับถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ADBIG ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณ Razer ด้วยนะฮะสวัสดีครับ